สวัสดีครับ วันนี้ตากล้องอาสาพามาที่ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้เราก็มาที่จุดผาสารนะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นแลนด์มาร์ค ของจังหวัดนะครับผม นี่ก็เป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็คือผาสารก็แม่น้ำ ปิงกับแม่น้ำน่านมาบรรจบกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ที่พระอาทิตย์ตก ฝั่งขนูนก็เป็น ฝั่งในเมืองนะครับผม ก็จะมี ตั้งเวทีกลางครับ แล้วก็มี จุดถ่ายรูป แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ แล้วก็มีเครื่องเล่นนะครับผม ที่ฝั่งขนูนนะครับ ก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมนะครับผม แล้วก็มี ที่ไปสักการะกราบไหว้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศของผาสารนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยครับผม พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ช่วงนี้ ผาสารสวยงามมากครับผม ช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับ เย็นๆ อย่างนี้ก็มีนักท่องเที่ยว นั่งเรือข้ามมานะครับผมก็จะมา เที่ยวที่ผาสารนะครับผม นี่ก็เป็น บรรยากาศ นั่งเรือข้ามฟากมานะครับผม ตรงนู้นก็เป็นศาลเจ้าเทพรักษ์นะครับผม ก็จะ เนี่ยครับผมเป็นบรรยากาศศาลเจ้าเทพรักษ์ ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับผม นี่ก็นักท่องเที่ยวที่นั่งเรือมา ชมผาสารนะครับผม ครับฝั่งนู้นก็เป็นบรรยากาศแบบคึกคักนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนของจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม แล้วก็มีเวทีกลางเป็นเวทีการแสดงนะครับผม นะครับ ก็มีของเล่นมากมายนะครับผม เอ นี่คือบรรยากาศของ ผาสารนะครับผม เป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นะครับเป็นบรรยากาศนะครับเด็กๆ เดี๋ยวเราพาไปชม ด้านนู้นนะครับ เป็นต้น เป็นเป็นแหลมที่ยื่น ไปดูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับผม นี่เราก็พามาจุดที่ยื่น มาที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เป็นต้นกำเนิด ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำ น่านนะครับผม แม่น้ำน่านก็มี นักท่องเที่ยวนะครับที่ข้ามเรือ นะครับ ก็จะข้ามไปข้ามมานะครับ เป็นจุด ข้ามเรือนะครับ ก็มาไหว้ ศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์กับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ นะครับด้านนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของนักท่องเที่ยวนะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ถ่ายรูปนะครับ ช่วง พระอาทิตย์ตกดินนะครับภาพจะสวยงามมากนะครับ นะครับ นี่คือบรรยากาศ นักท่องเที่ยว พาไปจะตัดไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับผม นี่ครับ นี่ก็คือสัญลักษณ์ ของ ผาสารนะครับผม นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปนะครับผม นี่คือผาสารนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็น ศาลเจ้านะครับผม นะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมตอนนี้ก็ นี่ก็เป็น จุดต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นะครับนี่คือบรรยากาศ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เห็นไหมครับ ความสวยงามของยามเย็นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับไม่งั้นจะสวยงามมาก นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยว นะครับ มาถ่ายรูปนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศ จะเป็นสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เนี่ยครับจุดถ่ายรูป นครสวรรค์ครับผม ฝั่งถนนก็มีงาน เรือ วิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็จะมีเรือข้ามฟากครับ เรือข้ามไปข้ามมานะครับผม นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวดูเยอะเลย เดี๋ยวช่วงวันนี้นะครับมังกรก็จะมาลงน้ำที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะว่าวันนี้มีแห่กลางวันนะครับผม แต่ตอนนี้มังกรยังไม่ได้มานะครับผม ก็ต้องรอว่าแห่ครบ ทุกสถานที่ก่อนแล้วก็ค่อย มาลงน้ำนะครับคลายร้อนนะครับทุกปีจะต้องมาลง น้ำที่ ที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นี่ก็คือ บรรยากาศ ในยาม ค่ำคืนนะครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยครับ บรรยากาศ มาถ่ายรูปนะครับผม จุดท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ครับแลนด์มาร์ค ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาเที่ยวนครสวรรค์เยอะๆนะครับผม สวัสดีครับ